น่าสงสารจือหยุนฉิงจริงๆ ถูกบดขยี้จนจมดินเลย หืม ไสหัวออกมาซะ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะหนีพ้น
หยุนฉิง
อาจารย์
กระดูกของเขาเกือบจะแตกละเอียดทั้งหมด มันยากที่เขาจะรักษาตัวให้หายขาด และต่อให้หาย พรสวรรค์ของเขาก็จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือผู้สืบทอดแห่งยอดเขาเทียนเสวียนงั้นเหรอ ทำไมถึงได้โหดเหี้ยมกับศิษย์ร่วมสำนักขนาดนี้
เจ้าช่างกล้านัก คนที่ลอบโจมตีข้าตอนที่ข้ากำลังทะลวงขอบเขต กลับกล้ามาพูดเรื่องมิตรภาพระหว่างศิษย์ร่วมสำนักอย่างนั้นหรอ ตอนนี้ข้าได้เห็นกับตาแล้วว่ายอดเขาเทียนสูใช้วิธีการยังไงกับศิษย์ร่วมสำนัก ผู้สืบทอดสายเลือดเทียนสูของเจ้าอ่อนแอเกินไป ผู้สืบทอดสายเลือดเทียนสูของเจ้าช่างอ่อนแอเกินไป ล้มลงตั้งแต่การโจมตีครั้งแรก ใช้เล่ห์เหลี่ยมต่ำช้า และผิดคำพูด ข้าเลยช่วยสั่งสอนเขาให้เจ้าแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องไปทำให้จักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ต้องอับอายต่อหน้าคนนอกในภายหลัง
ดี ดีมาก ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้จักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ต้องเสื่อมเสียเกียรติในอนาคต ศิษย์พี่ใหญ่ สายเลือดเทียนเสวียนช่างจองหองและโอหังเหลือเกิน ตอนนี้พวกเขาทำลายผู้สืบทอดสายเลือดเทียนสูของข้า และยังผนึกของวิเศษประจำยอดเขาของเราอีก ทุกคนที่นี่ต่างก็เห็นด้วยตาตนเอง ข้าไม่มีหน้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว ลาก่อน
เขาจากไปเฉยๆแบบนั้นเลย หลินเฟิงช่างน่าเกรงขามจริงๆ หากให้เวลาเขามากกว่านี้ เขาคงจะก้าวข้ามผู้สืบทอดของยอดเขาอื่นๆทั้งหมดไปแน่
ยอดเขาทั้งเจ็ดแห่งจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ล้วนมีต้นกำเนิดเดียวกัน ในฐานะพี่น้อง อย่าได้ลืมภารกิจของพวกเจ้า หลายปีที่ผ่านมา จักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน การที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ภายใต้การดูแลของข้า ถือเป็นความผิดของข้าเอง ข้าขอตัดผมนี้ไว้เพื่อเป็นการสำนึกตน ต่อจากนี้ไป ข้าไม่อยากเห็นเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลินเฟิงคือผู้สืบทอดสายเลือดแห่งเทียนเสวียน สิ่งใดก็ตามที่เขาครอบครอง ห้ามมิให้ผู้ใดละโมบอยากได้มัน และหากใครจากสำนักอื่นเกิดความละโมบในสิ่งที่เขามี และคิดจะลงมือกับหลินเฟิง พวกเจ้าทุกคนต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือ อย่าปล่อยให้ความเห็นแก่ตัวบังตาพวกเจ้า เอาล่ะ บอกข้ามา ภารกิจของพวกเจ้าคืออะไร
ทุกอย่างเพื่อจักรวรรดิ
ทุกอย่างเพื่อจักรวรรดิ เอาล่ะ ทุกคนแยกย้ายได้
ท่านผู้อาวุโส
จากนี้ไปเจ้าต้องระวังตัวให้มาก หลินเฟิง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ตัดขาดความสัมพันธ์จอมปลอมระหว่างเจ้ากับเทียนสูจือแล้ว ชายคนนั้นมันปลิ้นปล้อน เป็นความอัปยศของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ และข้าเกรงว่าเขายังอาจจะหาทางทำร้ายเจ้าอีก
ศิษย์เข้าใจแล้วท่านผู้อาวุโสเสวีย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ